สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเปิดกล่องของสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังอยู่ที่ ironman 2 นะครับ เป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์ของ ironman นะของโทนี่สตาร์กนะ เป็นชุดเกราะกระเป๋าใส่ชุดเกราะของโทนี่สตาร์กนะครับ นี่นะครับ ในกล่องนะครับ เราได้ดู Mark 2 Mark 5 อันนี้เหลือ Mark 3 นะครับ นี่นะครับ ภายในกล่องมันเป็นของ megabloks นะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาชม Mark 3 นะครับ นะครับ ตัวเปลือยๆของมันนะฮะ ก็ผ่านการปกป้องโลกมาพอสมควรนี่นะ เป็นสนิมแล้วนะฮะ Iron Man 2 นี่เข้าฉายในประเทศไทยในปี 2553 นะครับ เอาละครับ มาดูทีละชิ้นเลยนะครับ ผมต่อ นี่ก่อนเลยนะฮะ นี่ ไปอย่างเร็วๆแล้วนะครับ เพราะว่าคลิปที่ 3 แล้วนะครับ Iron Man ตัวนี้ก็ของ megabloks นะฮะ บริษัทสัญชาติแคนาดาครับ นะครับ เกราะก็เหมือนกันฮะ ก็คือ 10 ชิ้น เนี่ยนะ กดลงไปตามจุดต่างๆเนี่ยนะ ของเล่นที่เหมาะสำหรับเด็ก 3-7 ขวบนะ เพราะว่าชิ้นส่วนมันไม่เยอะ แล้วก็มันสามารถถอดประกอบแกะออกมาแล้วก็เปลี่ยนเนี่ยฮะอุปกรณ์ต่างๆได้นะฮะ เปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆได้ ไม่ยากนะครับ แต่สำหรับ Iron Man ของ megabloks นี่มันก็จะดูไม่ค่อยสมส่วนนะฮะ เดี๋ยวขอประกอบให้เสร็จก่อนนะครับ ครับผมประกอบไปแล้วนะครับ นี่นะครับ Iron Man 2 Mark 3 นะครับ Mark 3 นะครับ สัดส่วนก็ไม่ดูไม่สมส่วนนะครับ แต่มีพิเศษนิดนึงครับสำหรับ Mark 3 นี่นะฮะ มีร่องรอยความเสียหายนะมีนี่นะฮะ เขาทำสีมาให้ตรงหน้านะ แล้วก็เนี่ยหน้าอกนี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่น่าสนใจทีเดียวนะนี่นะ มีร่องรอยความเสียหายจากการต่อสู้ฮะนี่นะครับ สรุปว่า Iron Man ของ megabloks กล่องนี้นะฮะ ก็ มันเป็นของเล่นของ เด็กอายุ ไม่ใช่เด็กเล็กนะฮะเด็กในวัยเรียนแล้วนะฮะก็คือ เข้าอนุบาล 3-7 ขวบกำลังดีนะ เพราะว่ามันมีชิ้นส่วนที่สามารถถอดประกอบได้นะฮะ ถามว่า ถ้าเป็นเด็กโตขึ้นมาก็คงจะไม่ค่อยชอบนะ นี่นะ เพราะอะไรเพราะว่าสัดส่วนมันดูไม่สมจริงนะก็คือว่ามัน แล้วก็ การขยับท่าทางการโพสท่าต่างๆมันก็ดู จะลำบากนิดนึงนะมันโพสท่าอะไรได้ไม่เยอะนะครับ แต่ถามว่า สำหรับเด็กในวัยอนุบาลแล้วก็คงจะ เป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ กระเป๋าใส่ ชุดเกราะของ Iron Man ภาค 2 นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือ Iron Man Mark 3 นะครับ ทั้งหมดในกล่องนี่เขาใช้ชุดเกราะมา 3 ชุดแล้วก็ตัว body 1 ตัวนะฮะเพื่อเอามาเปลี่ยนเป็นชุดเกราะ ก็มี Mark 2 Mark 5 แล้วก็ Mark 3 นะฮะ ตัวนี้เป็น Mark 3 ที่มี ร่องรอย damage แล้วนะฮะก็คือนี่นะฮะ ตรงหน้า ตรงขานี่นะน่อง แล้วก็หน้าอกนี่นะฮะเป็นรอย ผ่านการ ปกป้องโลกมา อย่างโชคโชนนะครับ สำหรับ Iron Man 2 นี่ ก็ถามว่า ชมแล้วสนุกไหมก็สนุกดีนะทั้ง ในเรื่อง เอฟเฟกต์ CG อะไรต่างๆนะครับ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีภาค 3 นะฮะ เอาละครับสำหรับ ช่องเปิดกล่องของสะสมนี่ วันนี้ ก็ได้นำเสนอ Iron Man 2 นะครับเป็น Action Figure นะ ของบริษัท megabloks นะฮะ สำหรับเด็กอายุ 3-7 ขวบนะฮะนี่นะฮะ เด็กโตคงจะ มองแล้วก็เป็น ตลกตลกดีนะครับเพราะว่ามันไม่สมส่วนนะฮะแล้วมันโพสท่าอะไรได้ไม่เยอะแต่ว่าถ้าสำหรับเด็ก อนุบาลเด็ก 3-7 ขวบนะก็น่าจะชอบนี่ฮะ มันสามารถถอดชิ้นส่วนได้นะ แล้วก็เปลี่ยนชุดเกราะไม่ใช่ถอดชิ้นส่วนนะเปลี่ยนชุดเกราะ เป็น Iron Man Mark 2 Mark 3 แล้วก็ Mark 5 นะครับตัวนี้คือ Mark 3 ที่มีร่องรอย Damage แล้วนะฮะ มีความสุขกับการชมคลิปนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจ ให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับ ท่านที่เสียเวลาสละเวลาเข้ามาชมคลิปนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป เพื่อจะได้ทำคลิปให้ ท่านได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็สัญญาว่าจะ ทำคลิปต่อๆไปนะ ตามสไตล์ของผมเองนะครับ ทุกครั้งที่ได้เล่นได้จับ ได้เอาของเล่นเก่าๆมาดู หรือของสะสมเก่าๆมาดู ผมก็มีความสุขเสมอนะครับ ก็อยาก ให้ทุกท่านที่เข้ามาชมก็ได้รับความสุขนั้น เช่นผมนะครับ ถึงแม้ มันจะเป็นคลิปง่ายๆนะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ แต่ก็ตั้งใจทำมันขึ้นมาทุกครั้งนะครับ นี่นะครับ อ๋อ ลืมแนะนำอุปกรณ์อีกอย่างนะนี่นะฮะ มันคือสีขาวๆนี่นะ มันคือ ที่ตกแต่งหน้าเค้กนะเขาจะวางเค้กแล้วมาตกแต่ง ผมเห็นว่ามันเอามาใช้ถ่ายคลิปได้ ก็เลยเอามาใช้ดูนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ท่านจะเห็นมาหลายคลิปนะฮะ 4-5 คลิปหลังนี้ผมก็จะใช้ตัวนี้แล้วนะ เพราะมันสามารถหมุนได้นะฮะ นี่นะ ได้เห็นด้านหลัง ของเล่นของหุ่นของ ชิ้นส่วนต่างๆนะ เอาละครับ หากท่านมี คำติชมหรือข้อแนะนำอะไรก็ ส่งมาได้เลยนะฮะ ใต้คลิป หากผมมีเวลาก็ ไม่ได้มีเวลานะครับ ก็จะพยายามตอบ ทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามาชมคลิป แล้วก็ติดตามผลงานคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ว่าช่องเปิดกล่องของสะสมจะ นำอะไรมา ให้พวกเราได้ชมกันนะ ให้พวกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ